สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเรียนภาษาไทยระดับอนุบาลสามอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคุณครูจิ๊บครูชันมุกดอกพยอมนะคะ วันนี้ก็ได้นำความรู้มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกแล้วค่ะ เรียนกันบ่อยๆนะคะเด็กๆ เรียนคอยวันเปิดเทอมจริงนะคะ ถ้าเราไม่ฝึกดูฝึกเรียนตอนนี้เปิดเทอมมาเราก็จะลืมหนังสือนะคะเด็กๆ อย่างน้อยได้ฟังพูดอ่านเขียน อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็จะจำได้นะคะ ถ้าเราไม่ดูเลย ไม่ฟัง ไม่อ่าน ไม่เขียน ไม่พูด เราก็จะลืมนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ พร้อมที่จะเรียนแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมดินสอ กระดาษ ยางลบ หรือว่าสี เอาไว้ระบายสิ่งที่เราวาดและเขียนลงไปได้นะคะ พร้อมแล้ว ไปเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูจะพาเรียงประโยคให้ถูกต้อง เด็กๆเห็นไหมคะ ปลา กิน แมว แบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ต้องเรียงคำว่า แมว กิน ปลา แมว กิน ปลา เด็กๆ คะ เรามาฝึกเรียงประโยคให้ถูกต้องกันดีกว่าค่ะ ช่วยคุณครูทำด้วยนะคะ เอาใจช่วยกันด้วยนะคะ จะได้มีแรงทำคลิปมาให้เด็กๆ ได้เรียนกันบ่อยๆนะคะ ครูหวังว่าโรงเรียนคงจะเปิดได้ไวๆนี้นะคะ ทะเล ไป ฉัน แบบนี้ได้ไหมคะเด็กๆ เรียงแบบนี้ถูกไหม ไม่ได้ค่ะ ต้องเรียงใหม่ค่ะเด็กๆ ต้องเรียงอะไรขึ้นก่อนคะเด็กๆ ฉัน ไป ทะเล ต้องแบบนี้นะคะ ฉันไป ทะเล คำต่อมาค่ะ ตาสี นา ไถ แบบนี้ได้ไหมคะเด็กๆ เอาไม่ได้ค่ะ ต้องเรียงใหม่ว่า ตาสี ไถ นา ตา สี ไถ นา คำต่อมานะคะเด็กๆ ดาว ฟ้า อยู่ บน แบบนี้ไม่ได้นะคะเด็กๆ ต้องเรียงใหม่ว่ายังไงคะ ดาว อยู่ บน ฟ้า คนไหนเรียงได้แบบคุณครูคะ เก่งมากเลยค่ะ คำต่อมาค่ะ กิน ช้าง อ้อย แบบนี้ได้ไหมคะเด็กๆ ต้องเรียงใหม่ว่ายังไงคะ ทราบไหมคะ ช่วยคุณครูคิดด้วยค่ะ ช้าง กิน อ้อย ช้าง กิน อ้อย เก่งมากค่ะเด็กๆ ไปคำต่อไปเลยค่ะ หนู จับ แมว แบบนี้ได้ไหมคะเด็กๆ คำว่าหนู จับ แมว ถูกต้องไหมคะ ต้องเรียงใหม่ว่ายังไงทราบไหมคะเด็กๆ หนูจะไปจับแมวได้ไหมคะ เพราะว่าแมวอ่ะต้องกินหนู ต้องเรียงใหม่ว่ายังไงคะเด็กๆ ต้องเรียงใหม่ว่า แมว จับ หนู แบบนี้ค่ะเด็กๆ แมว จับ หนู เก่งมากค่ะทุกๆคน บ้าน ถู แม่ บ้านถูแม่ ได้ไหมคะ บ้านจะไปถูแม่ไม่ได้นะคะ ต้องช่วยกันเรียงใหม่ค่ะเด็กๆ ต้องเรียงใหม่ว่าอย่างไรดีคะเด็กๆ ช่วยคุณครูคิดสิคะ แม่ ถู บ้าน อีกครั้งหนึ่งค่ะ แม่ ถู บ้าน เก่งมากค่ะ ต้องเรียงใหม่ว่าแม่ถูบ้านถึงจะถูกต้องนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ปลา น้ำ ว่าย แบบนี้ได้ไหมคะเด็กๆ ปลา น้ำ ว่าย ต้อง ต้องเรียงยังไงถึงจะถูกต้องคะเด็กๆ ช่วยกันคิดสิ คุณครูคิดได้แล้วนะ ปลา ว่าย น้ำ อีกครั้งค่ะ ปลา ว่าย น้ำ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำต่อไปเลยจ้า นา บิดา ไป นาบิดา ไป นาบิดาจะไปได้ไหมคะ เด็กๆช่วยกันคิดสิว่าจะเลี้ยงใหม่ว่ายังไงดีคะ เอาเร็ว บิดา ไป นา บิดา ไป นา เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูก็พามาเที่ยวน้ำตกสบายตาไหมคะ ดูแล้วเย็นไหมคะเด็กๆ คุณครูก็อยากเล่นน้ำตกสะอาดสะอาดเหมือนกันค่ะ ก็ช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เวลาไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่ควรทิ้งขยะต่างๆ เอาไว้ให้มันสกปรกเป็นที่เดือดร้อนของคนอื่น แล้วก็เป็นการทำลายทรัพยากรโลกด้วยนะคะ เราควรเก็บขยะทุกอย่างไปทำลายให้ถูกต้องไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ สำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนได้รับความรู้ แล้วก็เรียนด้วยความสนุกสนานด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวครูจะไปเล่นน้ำตกก่อนนะคะ